บุษบาตาคมไว้ผมยาว
อืม โอ้ ย
เริ่มโต
เฮ้ยใครมาร้องเพลงอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย
เป็นสาวเบ้าไม้เบา
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใคร ใครก็อยาก
เอ๊ะเอ้า
จะลิ้มลอง
เอ๊ะ แล้วพี่ลิงไปไหนแล้วเนี่ย
บุษบา
พี่ลิง
สวยทรงสวยเกินใคร
พี่ลิงอยู่ไหน เอ๊ะเสียง เสียงมันเหมือนอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่ลิงอยู่ไหน
เกตื่นแล้วเฮ้ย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 แอบก่อนแอบก่อน
เอ๊ะ อยู่ไหนวะเนี่ยพี่ลิง พี่ลิง พี่ลิงได้ยินปะเนี่ย พี่ลิงอยู่ไหน นั่น ไม่ตอบด้วย โอ้โห แล้วก็มาเปิดทีวีเอาไว้แบบนี้เนี่ยนะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้โห ปิดทีวีไม่ปิดด้วย ไฟก็เปิด โอ้โห แล้วมืดขนาดนี้ร้องเพลงลั่นบ้านแล้วหายไปไหนแล้ววะเนี่ย หรือว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้า ไม่น่ามี ห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ย ก็ไม่มีนี่หว่า หรือว่าห้องนี้ ก็ไม่ใช่ พี่ลิง พี่ลิงได้ยินไหมเนี่ย พี่ลิงอยู่ไหนเนี่ย พี่ลิง โอ้ยรู้ปะเนี่ยหาตั้งนานนะกว่าจะหาเจออะแล้วไปแอบอะไรในตู้เสื้อผ้านั่นน่ะ
ก็ให้ลิงแอบร้องเพลงไงไม่คิดว่าเกจะตื่นมาได้ยินตอนกลางคืนน่ะ
วิแต่แอบเก่งมากเลยนะไปซ่อนอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ
เห็นไหมงั้นต้องไปฝึกปือการซ่อนแอบกับพี่ลิงแล้วแหละ
จริงเหรอมันมีการฝึกปือซ่อนแอบอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
ไม่อะเด้
ที่นี่นะพี่ลิง
ใช่ที่นี่แหละพาลิงมาฝึกปือวิธีการซ่อนแอบมาจากที่นี่เลย
โอ้โห มันดูแบบว่าอลังการอยู่นะ มีแบบว่าที่ให้แอบเยอะแยะเลย
มันไม่ยังไม่ใช่ตรงนี้นะมันอยู่ด้านในอ่ะนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรอดูดีกว่าว่าเกจะแอบได้หรือเปล่า อุ้ย มาแล้ว ตอนนี้คืออะไร พี่ลิงเป็นอันนี้เหรอ เป็นก้อนหินเหรอ
ไอ้ก้อนหินก็ดีนะมันแบบว่ามันใหญ่ดีไงมันใหญ่แล้วคนก็จะคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่ก้อนหินก้อนนี้หรอกอย่างเงี้ย
เอาตรงไหนดีอะอุ้ยไม่แอบตรงไหนดี
จะหมดเวลาแล้วนะ
โอ้จริง อุ้ย อุ้ยเอาแล้ว
อย่าขยับเลยอย่าขยับ
โอเค ไม่ขยับแล้วนะ อยู่ตรงนี้เลยนิ่งๆ
ใช่แบบนี้แหละเกสก็ค่อนข้างที่จะเนียนได้อยู่นะ
อุ้ยมีคนตุยเย่แล้วอ่ะ
แกต้องรอดดิ
อุ้ยด้านบนหน้าขึ้นไปอ่ะ
อย่าขยับนะ
อุ้ยโอ้จริง ว้าวแล้วฆาตกรอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าขยับเกต้องอยู่ให้นิ่งมากเลย
อุ้ย แล้วถ้าเกิดเกตตุยเกจะเป็นไง
เกก็จะกลายเป็นคนหา
อ๋อ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราขยับตอนนี้นะทุกคนค่ะ ทุกคนก็จะรู้นะคะว่าฉันอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าคนที่แอบด้วยเนาะ งั้นตอนนี้เราก็เละๆก่อนเผื่อเราตุยนะคะ เราจะได้แบบว่ารู้ว่าเขาแอบอยู่ตรงไหน
ไอ้เริ่มเก่งเลยแกเริ่มเก่งแล้วเนี่ย
ฮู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 สองคน
ไอ้เกดเกดใจเย็นๆนะ
อุ้ยอุ้ยเขามาเขามา เขาผ่านไปแล้ว เขาผ่านไปแล้ว โอ้ my god น่ากลัวจัดเลย ยังไงวะเนี่ย คนหาเยอะขึ้น ตอนนี้คนหามีห้านะคะ แล้วก็คนซ่อนตัวมีสี่คนนะคะ เราจะรอดไหมวะเนี่ย อีกตั้งนาทีกว่าเลยอะ
แต่เขาดูไม่ค่อยสนใจเกดเลยนะ
ก็จริง แต่ว่า โอ้ยน่ากลัว เราแวกเราไม่มีใครเลยอยู่ตรงนู้นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเขาฟันฟันดะเลยชิบหายแล้ว
ไม่นะว้า
เขาผ่านเราไปแบบไม่สนใจเราเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์มีโอกาสรอดมากๆแบบรอดเยอะๆแบบมีโอกาสรอดมากๆเลย
แกต้องห้ามขยับกระดุกกระดิกนิดนึงห้ามเลยนะ
โอเคตอนนี้คือหมุนเฉยๆหมุนเฉยๆไม่เดินไปไหนเลยสี่สิบวินาทีเราต้องรอดดิวะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่ารอบแรกแกก็ชนะเลยเนี่ยคือก็โคตรเก่งแล้ว
ว้ายเสียวเอ้ยพี่เล็กพี่เล็กช่วยด้วยโอ้โหคนมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ผ่านไปแล้ว
ไอ้ตื่นเต้นเลยอะเฉียวอะเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ย
โอ้โหตอนนี้เหลือกันอยู่แค่สามคนนะคะคนซ่อนเหลืออยู่สามคนเท่านั้นนะคะเหลือสองแล้วเหลือสองแล้วพี่ลิง
แกชู่ๆอีกสิบกว่าวินาทีอะแต่ถ้าโดนยิงปุ้งเดียวหรือว่าโดนฟันปิ้งเดียวคือตุยเย่เลยนะ
แต่ว่าจากที่มองรอบข้างนี่ไม่มีนะ หก ห้าสี่แล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยรอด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 โอ้โห
แกสุดยอดรอบแรกก็ชนะเลยอ่ะว้าว
โอ้ my god ยังไงเนี่ยที่ไหนเนี่ยโอ้โหเราอยู่ที่ชายหาดริมชายหาดแล้วเราเป็นอะไรวะเนี่ยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับชายหาดเลยอืมอืม อืมตรงนี้ละกัน
แปลงร่างได้นะ
แป้งยังไงอะแป้งยังไงแป้งยังไงแป้งยังไงเราจะแป้งได้ยังไงอันนี้เหรอ ไม่ได้อะแป้งไม่ได้ แป้งไม่ได้อะเฮือ ยังไงวะเนี่ยอึดโอเค เว้ยโดนแน่เลยอะโดนแน่อุ้ยมีถังขยะด้วยอยู่ตรงนู้นอะ
แกต้องรอดนะ
กดตัวทีคืออะไร ว้ายกดตัวทีคืออะไรกดทำไมกดทำไมกดทำไม เหมือนชี้เป้าให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเลยโอ้ยตายแล้วทำไงดีวะ โอ้ my god
แกต้องรอดยังหาไม่เจอเลยฆาตกรอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
อ๋ออยู่นู่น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 ไกลลิบลิ่วไกลลิบลิ่วโอเคโอ้ยกลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาเฮ้ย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 โอ้โอ้ my god โอ้ my god แล้วคนนี้เขารู้ด้วยว่าเราคือใครถ้าเขาตุยเย่ปุ๊บนี้เราก็ตายเลยอุ้ยยังไงดีวะเนี่ย
อ้า
โอ้ my god น่ากลัวมากคืออะ โอ้
แกยังรอดอยู่ต้องนิ่งๆห้ามขยับไงมันอาจจะไม่มีคนเห็นก็ได้เพราะว่าเมื่อตอนที่เข้าเกมใหม่ๆนี่มันมรสุมมั่วสุมกันอยู่ไงเข้าใจปะ
โอ้ my god แล้วไอ้คนหาเขาอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเขาอยู่นู่น โอเคอยากแปลงเป็นไอ้ท่อเนี้ยแต่ว่ามันน่าจะไม่ได้ลูกเนี้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค
เอ้ยไอ้ต้องเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะอันนี้นี่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยแต่อยากเป็นท่อมากกว่าอยากเป็นท่อมากกว่าอ๋อแค่คลิกก็แปลงร่างได้แล้วเออโอเคเลยโอ้ ยตอนนี้เนี่ยเหลือคนหาสองคนโอเคเหลืออีกหนึ่งนาที
ให้เลยว่าแกทำได้เชื่อดิ
สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ว้า ว้า
แกจะเดินทำไม
เยอะ ไม่นะ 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 นะ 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 นะ
เฮ้ยแกจะเดินทำไมวะ
เฮ้ย แต่ก็ชนะไง ท้าทาย ท้าทาย
โอ้โหมีความท้าทายอำนาจมืดซะด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ ที่ไหนเนี่ย โอ้ เอ๊ะ โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห
โคตรเนียนเลยอะเป็นยาเนี่ย
เออว่ะ ยังเนียน เอาอะ อยู่ตรงนี้แหละ หญ้า โห แล้วหญ้าอย่างเยอะอ่ะ อุ้ย มันเลิศนะ เฮ้ย ทำไมเราโชคดีขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แล้วคนหาเกิดมาตรงนี้เลย ตายแล้ว แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ให้เลยว่าเกตต้องกั้นหายใจเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้ คนหาสี่คน สี่คนแล้ว สี่คน สี่คน ไอ้มาสี่คน เฮ้ย เขาวิ่ง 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 เขาวิ่งผ่านไป เออ แต่เขาดูไม่ค่อยสนใจหญ้ากันเท่าไหร่นะ หญ้ามันเยอะจริงๆนะเนี่ย โอ้
แกโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่ได้เป็นย่าเนี่ย
จริง โอ้ มันเลิศนะ จริงๆก็เห็นหญ้าอีกคนหนึ่งนะ เขาวิ่งขึ้นไปด้านบนด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้เขาไปตรงไหนแล้ว แต่ตอนนี้คือแบบว่าเราปังปุริเยมาก
ห้ามขยับนะ
ไม่ขยับ ไม่ขยับ
เฮ้ยขยับทำไม
คือตรงนี้แม่งสุ่มเสี่ยงมากเลยดูดิ โอ้ my god น่ากลัวมากอะ แล้วเราจะรอดกันไหมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย ไอ้หญ้าขยับ อันนั้นหญ้าขยับหรือเปล่า อุ้ยหญ้าเดินแบบยั่วเลย เออ นี่โดนฟาดแล้ว โดนฟาดแล้ว เอื้อ แล้วเขาก็จำได้ว่าเราอยู่ตรงไหนหรือเปล่าวะ หญ้าคนนั้นอะ เฮ้ย ตอนนี้นะคะ คนหามีห้าคนแล้วนะคะ คนซ่อนมีห้าคนนะคะ อุ้ย เขาวิ่งมาแล้ว เขาวิ่งมาแล้ว เขาวิ่ง บุ๊บ ปุ๊บ สงสัยเขาอยากจะเป็นคนหาแน่เลยอะ อุ้ย เขาฟาดไม่หยุดเลย เขาฟาดทั่วไปหมดเลย
ไอ้เพลิงก็ตื่นเต้นอยู่เนี่ย
เงียบสงบแบบเงียบสงบมากเลย <laughs> ไม่มีใครสนใจต้นหญ้าต้นนี้เลยหรือ หืม
แกก็อย่าไปพูดท้าทายใครเขาเข้าใจไหมเงียบๆนิ่งๆเลยอ่ะ
โอเค เอ้ย แต่มันก็เหลือไม่ถึงนาทีแล้วนะ รอบนี้ก็น่าจะรอดอีกแล้วแหละ อู้ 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 ไม่นะ
เกณน่ะเห็นไหมไปท้าทายเขาตุยเย่เลย
โอ้ my god จะฟันไม่หยุดฟัน ฟัน ฟันแต่หญ้าเลย ฉันจะฟันแต่หญ้า ลองขึ้นไปข้างบนดีกว่า เพราะว่าเหมือนจะ อุ๊ย ไม่ใช่ ข้างบน ขึ้นข้างบน ข้างบน ต้นนี้หรือเปล่า ต้นนี้หรือเปล่า ขึ้นข้างบนไปอีก ขึ้นไปอีก ต้นหญ้าต้นนี้หรือเปล่า ต้นนี้ ต้นนี้ ขึ้นอีก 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 มันต้องเป็นหญ้าสักต้นแล้ววะ ที่มันแอบอยู่วะ อ้ายหญ้าหญ้าอยู่ไหน ฮัลโหล เธออยู่ไหน ฉันจะฆ่าให้หมดเลย นี่ นี่ โอ้โห ไม่มีเลยสักต้นเดียว ไม่มีเลยสักต้นเดียว อุ๊ย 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 ทางนี้ ทางนี้ อะไรอะ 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 อุ๊ย อุ๊ย นี่ อุ๊ย อุ๊ย
อ่าเก็บแพ้แล้วเราเนี่ย พี่ลิงเหมือนว่าเราจะมาอยู่ที่สนามบินนะ
อุ้ยหูแล้วเราเป็นกรวยแบบนี้มันจะดีไหม
เอาอะไรเล็กๆหน่อยไหมอ่ะ
อะไรเล็กๆเหรอ อะไรอะนี่เหรอ ขวดเหรอ โอ้ยจริงด้วยขวดเล็กมาก เออ เป็นขวดก็ได้นะ
เออมันขวดดีกว่า
เป็นขวด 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 แอบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยไม่เนียนเลยอ่ะ อุ้ยติด ช่วยด้วย ติดบั๊ก โอ้ยติด โอ้ย ได้ไหม ได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้อ่ะจีถ้าโดนฟาดพุ้ยมีขวดข้างหลังเหมือนเราเดะเดะเลยนะ อยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย แต่เห็นขวดตรงนี้แล้วเขาจะเข้ามาฆ่าได้หรือเปล่าก่อนดีกว่า หรืออาจจะมองไม่เห็น เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะ ลองลองอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือมีคนสองคนนะคะ เป็นคนหาอยู่ข้างนู้น โอ้ my god สามแล้ว สามคนแล้ว โอ้โห มีขวดอีก โอ้ยเป็นขวดทั้งนั้นเลยอะส่วนใหญ่เลยนะ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือขวดนะ เยอะอะเยอะขวด ขวดเยอะมากเลย
หรือว่าเราจะแปลงร่างไหม
ไม่ทันแล้วมั้ง มันมาแล้ว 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 ดาบอลังการมาเลย ไม่นะ ไม่นะ เออ เออ ไม่นะ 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 เฮ้ย เขาเห็น เขาเห็นหรือเปล่า เอ้ย โอ้โอ้ว้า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 ย
เก็บไม่น่ารอดหรอกเชื่อดิ อันนี้คือมันรอดแล้วนะเนี่ย
<laughs> ตุยแล้ว จำได้อยู่นะ ว่าอยู่ข้างหลังนี้นะเธอ เนี่ยเธอ ฉันจำเธอได้แต่ฉันเข้าไปฟาดเธอไม่ได้อะเอ้ยกันหลังเก้าอี้เขาฟาดได้ไหมฟาดได้อยู่ฟาดได้ <laughs> ฉันจำเธอได้ไงล่ะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวไม่รู้อยู่ไหนแหละ เราต้องเหล่ให้ดี เหล่ให้ดีเลย เราอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าอ่ะเอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว นี่มัน นี่มัน คุกเหรอเนี่ย
แล้วเก็บเป็นโถส้วมซะด้วยไง
โอ้ย เป็นของที่มันแบบมันไม่ดีเท่าไหร่นะ ไม่ดีต่อสุขภาพเลย เอาไงดีวะ เออ ตรงนี้ก็ได้
แล้วดีแน่นะ
ไม่รู้เลยอะ แต่ว่าได้เหรอมั้ง เอาชนะแล้ว เอางง อ้าว ฆาตกร ออกไปอะดีสละสิทธิ์อะดี โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในคลินิกนะคะ แล้วเราก็เป็นถังขยะซะด้วย เอาไงดีวะเนี่ย เป็นไม้ม็อบไหม ไม่ม็อบ
แล้วไม้ม็อบมันจะไปอยู่ตรงไหนได้อะ
อุ้ย เออว่ะ มันจะเนียนได้ยังไง อุ๊ย เอ้า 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 ได้อยู่ เฮ้ย แอบในตู้ก็ได้เหรอเนี่ย เอาเป็นไม้ม็อบในตู้ อ้าว ลองกันดูไหมล่ะ มีหนังสือได้ไหม เป็นหนังสือไม่ได้ เป็นถังได้ไหม เฮ้ย เป็นถังได้ เอาแล้ว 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 เป็นถังในตู้อย่างเนี้ยน่ะ
แต่แพ้เล้งว่ามันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลยนะ
จริงเหรอ เฮ้ย แต่แต่แกว่าเนียนอยู่ อ่ะ ลองดู ลองเลดู ลองเลดู ลองดูสัก เอาเว้ย โอ้โห เขาเห็นได้อย่างไร เออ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 
ตายเลย <laughs> ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกสแปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ